สวัสดีครับผม กลับมาเจอกันอีกแล้วครับ กับคลิปใส่เบ็ด ห้อยมีคนมาใส่ก่อนล่ะ อยากเปลี่ยนหมายไหมพี่น้อง ลองมึง นี่เป็นท่อเลยนี่ จะมีปลาข่อบ่พี่น้อง ลองมึงครับ บ่อยากไปใส่หมายเก่า เปลี่ยนหมายใหม่ลองมึงครับ <coughs> ข้างทางเลย <coughs> ปากท่อ นี่ปากท่อเลยพี่น้อง หมายเก่าใส่ดูแล้ว ว่าสิไปหน้าหน้ากะใส่ดูล่ะ มาลองหม่องใหม่ดีกว่า ได้บ่ได้กะบ่เป็นหยังดอกพี่น้องครับ บ่อึดปลากินดอกปีนี้ บ่ได้ซุมื้อ เหยื่อก็หายากยากพี่น้องครับ ไป ลุย ลงไปนี่ละ น้ำท่วมเลย ใส่นี่จักหลังก่อน เหยื่อบ่หลายพี่น้อง มื้อนี้ ใส่บ่หมด ได้ 40 หลัง เอาไว้ถ้ายามครับ เบ็ดเหลือหกหลัง ใส่ไป 34 หลังครับ คันแทน้ำท่วม หมายอย่างงามเลย หม่องนี้บ่ท่วมครับ บ่รู้ว่าสิมีปลาบ่ แต่ว่าน้ำมันก็ไปทั่วถึงกันล่ะพี่น้อง <coughs> นี่คันแทน้ำท่วม เมื่อกี้มาใส่เบ็ดกบน้ำย่าง น้ำอยู่ต่ำๆ เมื่อตอนนี้ ท่วมคันแทมันเหรอ เบ็ดเฮาอยู่ตรงไปนี่แหละ เดี๋ยวมาลุ้นกันมื้อแลงครับผม เมื่อน้ำท่วมพี่น้อง เป็นตาปลาแล่นดี หมายแบบนี้ เหยื่อพอ 10 ตัวบ่บุพี่น้องครับ เมื่อกี้หาไต่ก็บ่ได้ นะ มายามเลยล่ะครับผม หลังใดบ่พอกับ เหยื่อบ่พอกับปักไว้ ฮึ โอ้ย ปลาแล่นออก เอ้า มันคือบ่กินครับ ปลาค่อใหญ่แล่นออกว่าหั่นนี่ เนี่ย เหยื่อก็อยู่นี่ เบ็ดก็อยู่นี่แหม บุกไปเลยครับผม ว่าหั่น โอ้ย เฮ้ย อย่างน้อดึงนั่น งูติ โอ้ย งูอีหลีครับผม ปลาไหลโคกอีกแล้วพี่น้อง เหยื่อมันบ่มีไหม มาสั่งเถอะเนาะ มึงครับพี่น้อง โอ้ เหยื่อเขาตัวบักใหญ่ไหม ยังมาคุ้มกินอยู่ ไปใส่แล้วล่ะ มีแต่น้ำพี่น้อง โอ้ เหยื่อคือเบิดคักจะนอบาด เดี๋ยวขอใส่เหยื่อก่อนพี่น้อง ปลาบ่ถืกเหยื่อเบิด บ่ถืกพอโตครับพี่น้อง ต้องลุ้นยามเช้าละไม้นี่ เอาอีกแล้ว รอกินยามเช้า ปลามันตัวน้อย ปลาค่อน้อยเต็มอยู่ สิได้ใส่เหยื่อขี้เดียนลองเบิ่งอยู่ดอก เปลี่ยนแนวกันครับพี่น้อง ต้องเปลี่ยนเหยื่อขี้เดียนก่อน เหยื่อเขียด แต่ปลาคอ ปลาคอเฮาได้หลายเหรอ เฮาสิเปลี่ยนไปใส่ปลาดุกปลาเข็งนำเนี่ย ใส่มาหลายมื้อแล้วครับ หลายมื้อหลายคลิป เดี๋ยวมื้ออื่นใส่เหยื่อขี้ไก่เดือนลองเบิ่งพี่น้อง เปลี่ยนแนวกัน เหยื่อเขียด พอกันครับผม หายาก เขียดหายาก <coughs> สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีตอนเช้าๆ พี่น้อง ตี 5 สิ 6 โมงครับผม ได้เวลาเฮามาลุยกันแล้ว โอ้ โอ้ ถืกอยู่ครับพี่น้องคุณ อันนี้ นี่บ่ถืก ปลาจังไหนมาตัวน้อยแท้ เมื่อคืนบ่ได้จักตัวเลย มันตัวปลาพี่น้องครับ มาแล้ว แต้มแรก <laughs> โอ้ ตัวปลาแมว น้อยครับ นี่ปลาคอน้อย อันนี้ที่เป็นจมๆ บ่ถืก โอ้ย โอ้ย ถืกดึงครับ โอ้ย ปลาบ่หลาย หมายนี่ ให้ดึงลง ปลาไหลบ่ ใส่ผิดหมายล่ะพี่น้อง ปลาเข็งหน่อย <coughs> ขออภัยครับ มือบ่หมานได้ดีตัวนี้ เออตัวปลาพี่น้องมึง นี่ครับตัวที่สอง ตัวน้อย หมายนี่ปลาน้อยครับผม ปลาขอแง่มันลงไปอยู่ทั้งล่างหมด เขียดนี่ปล่อยหมดเลยครับ ใส่เหยื่อเหยื่อเดียนแล้ว นี่อีกหนึ่งแต้มครับผม ตัวนี้ตัวงามตัวนี้ บ่ทันตายครับผม แต่ว่าก็เกือบแล้วพี่น้อง ตัวที่สาม ตัวนี้มั้งน่าสิใหญ่กว่าหมู่ ปลาคออยู่นี่ ติดตะโดนคนเดียวครับนี่ สามแต้ม อันนี้คือจังฮอยถืกแต่พี่น้อง อันไหม เหี้ย ฮอยหลุด ปลาคอน้อย น้อยครับ ยังดีเลยครับ ไอ้ยา ปลาไหม เอาอีกก่อน มึงครับผม มึงตัวปลาพี่น้อง กินเหยื่อเขียดเฮา มึงเง็ดคักเลย ตัวน้อย ปลาคอน้อย สี่แต้มครับ บ่ถืก นี่ละหมายเฮาใส่มื้อนี้ ปลาบ่หลายครับพี่น้อง เมื่อคืนบ่ได้จักโต ยามมื้อเช้าได้สี่ พักเหยื่อเขียดก่อนพี่น้อง หายากเหยื่อเขียด พักไปใส่เหยื่อไส้เดือนกัน เอา พอได้กินอยู่ดอกพี่น้องครับ บ่ได้หลาย มื้อนี้บ่ได้หลายเลยล่ะ บ่ได้คือซุมื้อเลยล่ะ ตัวน้อยพร้อม คือว่าบ่หมานครับพี่น้อง <laughs> ธรรมดาครับผม มีหมานมีบ่หมาน แต่ไปใส่นาเจ้าของ ไปหาใส่ลอบใส่หยังนำพี่น้อง มันหนาวแล้วช่วงนี้ ปลาก็สิเริ่มลงละ อ่ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับผม จังใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กำลังแรงใจในเด้อครับผม ช่องอาทิตย์ วิเศษสมบัติ ลองเหยื่อไส้เดือนเบิ่ง เปลี่ยนเป้า เปลี่ยนเป้ากัน ได้ปลาค่อมาหลายแล้ว ลองเป็นหาปลาเข็งปลาดุกเบิ่ง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ฝากกดติดตามนะเนี่ย ไป